น่าน นะครับ แล้วจะมีการติดตั้งเพิ่มเติมอีกเจ็ดอำเภอ ในพื้นที่สิบตำบลสิบหกหมู่บ้าน ได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติคือบ้านน้ำรีพัฒนาบ้านกิ่วจันทร์ตำบลขุนน่าน อำเภอสองแควก็บ้านปางไฮบ้านน้ำพันบ้านผาหมี บ้านนาไร่หลวง อำเภอปัวก็บ้านซ่าน ตำบลสถาน อำเภอบ่อเกลือได้แก่บ้านห้วยลอย ตำบลภูฟ้าอำเภอสันติสุขที่บ้านกิ่วม่วง ตำบลดูพง บ้านปางช้างบ้านหัวนาตำบลพง อำเภอเวียงสาที่บ้านน้ำปี้ บ้านวนาไพรบ้านน้ำมวบบ้านห้วยหลอดตำบลยาบหัวนา และอำเภอ นาน้อยได้แก่บ้านไร่น้ำหิน บ้านป่ากล้วยตำบลสถาน บ้านทับม่านตำบลบัวใหญ่อันนี้ก็ทางกรมทรัพยากรน้ำเขาจะไปติดตั้งสัญญาณเตือนภัย เตือนในเรื่องดินโคลนถล่มน้ำท่วมครับ เพราะเวลานี้มีโคลนถล่ม กันเป็นปัญหาหนึ่ง อีกหน่วยงานหนึ่งเป็นหน่วยงานที่สองคือศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ก็มีเรื่อง คล้ายๆกับมาฟ้องผู้ว่าการจังหวัดเหมือนกันว่าไอ้ศูนย์เตือนภัยที่ตั้งอยู่เนี่ย มันไม่เห็นเตือนอะไรเลย นะครับ ผมก็ได้รับทราบจากศูนย์เตือนภัยที่เขามาติดตั้งว่า เมื่อเขาติดตั้งแล้วเขามอบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับไปดูแล แต่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาล เวลาชำรุดก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมแซมกันยังไงผมก็บอกไปว่าคงไม่ได้หรอกครับถ้าจะให้ทางท้องถิ่นรับผิดชอบโดยตรง เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคก็ดีหรือ ความรู้ในเรื่องของระบบ ก็คงจะไม่มีความรู้เท่าที่ควรก็ฝากไว้ว่าควรที่จะ มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ขณะนี้ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็มีอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองทุ่งช้างภูเพียงเชียงกลางสองแควท่าวังผา อีก ระบบหนึ่งคือระบบโทรมาตรเตือนภัยฟังดูเป็นภาษาราชการ ของกรมชลประทานครับ ก็คือหลักวัดน้ำนั่นเองนะครับมีอยู่สามจุดฟังง่ายๆ ที่บ้านขวาขวางสถานี เอ็น หกสิบสี่ นะจุดหนึ่งครับ เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับท่าวังผา สถานี เอ็น หนึ่ง อยู่เทศบาลเมืองน่าน ตรงเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือ และสถานี เอ็น สิบสาม เอ ที่อำเภอเวียงสาอันนี้ก็เป็นโทรมาตรเตือนภัยหรือ เตือนระดับ น้ำท่วมนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งคอยตรวจสอบพี่น้องก็สามารถไปตรวจสอบได้ดูตัวเองนะครับในสามจุดนี้ ท่านผู้ฟังครับพูดถึงเรื่องการแข่งเรือ น่านของเราก็จะเข้าสู่เทศกาลแข่งเรือ แต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ ชาวจังหวัดน่านนะครับได้ไปร่วมงานแข่งเรือยาวประเพณีบุญเดือนเก้าห่อข้าวประดับดินแขวงหลวงพระบางสปป.ลาว ผมก็ได้นำคณะประกอบด้วยท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่าน คุณสุเมธสายสูง ท่านประธานชมเรือแข่งคุณธีรพล ฝ่ายผู้ประสานงานก็มีอาจารย์ธนูพลบุญ อาจารย์ศักดานะครับแล้วก็มีคุณสันเพชร อีกหลายคนละครับ รวมทั้งท่านเจ้าอาวาส วัดพญาวัด วัดแสงดาว ท่านก็ไปร่วมด้วยได้รับการต้อนรับอย่างดีจากดอกเตอร์คำแพงชัยสมแพงท่านเป็นเจ้าแขวงหลวงพระบาง การเปิดงานแข่งเรือเทศกาลบุญเดือนเก้าที่หลวงพระบางนั้นท่านจุมลีชัยสอนครับประธานประเทศสปป.ลาวเป็นประธานจัดการแข่งขัน จังหวัดน่านเป็นปีแรกเป็นครั้งแรกได้นำฝีพายเข้าร่วมการแข่งขันโดยไปยืมเรือจากบ้านหาดเฮียนแขวงหลวงพระบาง บ้านหาดเฮียนแขวงหลวงพระบางนี่นะครับมีเรืออยู่สามลำนะครับลำแรกเนี่ยบ้านหาดเฮียนใช้ในการแข่งขัน เทศกาลแข่งเรือยาวประเพณีบุญเดือนเก้าลำที่สองบ้านหาดเฮียนก็ใช้ในการแข่งขันส่วนลำที่สามเนี่ยให้จังหวัดน่านยืมเพราะว่าเราไม่ได้นำเรือไปเป็นปีแรกผลการแข่งขันในรอบแรกจังหวัดน่านได้จับสลากคู่แข่งขันกับเรือของจอมเพชรแขวงหลวงพระบางผมเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับเรือจอมเพชรแขวงหลวงพระบางนั้นปรากฏว่าเป็นเรือที่อดีตรองนายกรัฐมนตรีไทยคือคุณพินิจจารุสมบัติเป็นผู้สนับสนุนผลก็ปรากฏว่าเรือหาดเฮียนที่ชาวน่านหรือนักกีฬาจากจังหวัดน่านเข้าแข่งขันนั้นจังหวัดน่านก็แพ้ในรอบแรกไปแล้วก็นำเรือที่แพ้ในรอบแรกมาเข้ารอบที่สองคือระหว่างผู้แพ้กับผู้แพ้ด้วยกันเราก็ไปเจอกับเรือจากบ้านเชียงล้อมแขวงหลวงพระบางจังหวัดน่านก็ไม่ชนะนะครับก็ตกรอบไปแต่ผลการแข่งขันเรือยาวประเพณีบุญเก้าห่อข้าวประดับดินนั้นชนะเลิศที่หนึ่งได้แก่เรือหาดแห่นสนับสนุนโดยโรงแรมภูศรี รองชนะเลิศได้แก่เรือธนาคารการค้าต่างประเทศลาว และรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่เรือจอมเพชรแขวงหลวงพระบางที่เอาชนะน่านในรอบแรกนะครับ การเดินทางครั้งนี้ก็ ตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าโดยทางเดินทางโดยรถยนต์ผ่านเข้าที่ด่านห้วยโขลน แล้วข้ามแม่น้ำโขงไปที่บ้านปากห้วยแคน นะครับโดยเรือบรรทุก รถยนต์ แล้วก็เดินทางไปที่เมืองปากแบ่ง แล้วก็ไปพักที่โรงแรมหลวงไซก่อนคืนหนึ่งครับรุ่งขึ้นก็เดินทางโดยเรือ จากปากแบ่งไปหลวงพระบางก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ประเพณีการแข่งเรือลาวนี่คึกคัก เป็นงานสำคัญ คนมากมายจริงๆนะครับ ก็ ลาวก็ตื่นเต้นก็ประสบความสำเร็จ นะครับแล้วท่าน ดอกเตอร์คำแพงชัยสมแพงก็เลี้ยงต้อนรับคณะจังหวัดน่านรวมทั้งทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ด้วยเราก็เชิญท่านมานะครับในการแข่งเรือนัดปิดสนามของจังหวัดน่าน ซึ่งจังหวัดน่านก็จะเริ่มแข่งเรือของเรา ชิงถ้วยพระราชทานนัดเปิดสนามในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน ที่บริเวณลำน้ำน่านนะครับอันนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสด ใน ช่วงนัดปิดสนามในวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนนะครับทางหลวงพระบางก็จะส่งเรือเข้ามานะครับทราบว่าจะเป็นเรือบ้านหาดเฮียนที่ชนะเลิศเนี่ยนะครับจะมาร่วมแข่งขันกับจังหวัดน่านของเรา นะครับ หลวงพระบางนั้นเป็นแขวงที่มีความสำคัญ และขณะนี้จังหวัดก็ได้จัดทำยุทธศาสตร์จังหวัดว่าด้วยวงกลมเศรษฐกิจพัฒนาร่วมกันเพื่อสอดคล้องกับประชาคมอาเซียนที่ผมเล่าให้ท่านผู้ฟังในเรื่องของติมอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจับคู่เศรษฐกิจ สามเมืองใหญ่ๆของลาวก็คือชัยบุรี หลวงพระบางและอุดมชัยเรียกว่าวงกลมเศรษฐกิจแล้วก็ยังเป็นมิตรกับเดียนเบียนฟูที่ประเทศเวียดนาม อันนี้ก็เป็นอนาคตของจังหวัดน่านนะครับในการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว นะครับเพราะว่าหลวงพระบางนั้นก็เป็นเมืองมรดกโลก ซึ่งเขาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองที่ปกปักรักษาดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับอันนี้ก็เป็นความสำคัญของหลวงพระบาง และ เป็นความสำคัญของจังหวัดน่านที่ไปสร้างความสัมพันธ์อันดีอย่างยิ่ง กับพี่น้องชาวลาว นะครับภารกิจก็สำเร็จลงด้วยดีก็กลับมาถึงเมื่อคืนนี้กันนะครับ นักกีฬาก็ เดินทางโดยเรือก็ อ่อนเพลียกันไปพอสมควรนะครับก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพก็ต้องขอขอบคุณนะครับตั้งแต่ผู้ประสานงานอาจารย์ธนูผลบุญ นะครับ และคณะและก็ทางทีมบริษัทโรงไฟฟ้าหงสาที่ช่วยสนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่ง นะครับ ขอบคุณอาจารย์ศักดาจากคณะกรรมาธิการกรรมาธิการกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด และก็ ท่านพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ และก็ประธานชมรมเรือแข่งที่ร่วมกันประสานงาน จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ถ้าเป็นภาษา ลาก็เป็นผู้ต่างหน้าที่ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แล้วครับ ก่อนจะพักเบรกนี่เรามีเรื่องอีกอันหนึ่งนะครับคือเรื่องจัดรูปที่ดินนะ เรื่องจัดรูปที่ดินเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะบ้านเราเมืองเราเนี่ย ไอ้ที่ดินที่มันมีอยู่นี่ทำไมทำไมมันมีปัญหา มันไม่สามารถที่จะ ให้พี่น้องประชาชนได้มีที่ดินทำกินกัน ถ้าพูดถึงเรื่องที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยนะครับผมก็พยายามสนับสนุนในเรื่องของ การให้ป่าไม้ส่งคืนพื้นที่ที่เสื่อมสภาพแล้วให้กับทาง สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อนำปฏิรูปให้พี่น้องประชาชน แต่เมื่อดูสภาพข้อเท็จจริงนะครับไม่ว่าจะดูทาง อากาศไม่ว่าจะเดินทางโดยรถยนต์จะพบว่าในจังหวัดน่านเรานั้น พื้นที่ป่าไม้นี่ถูกทำลายลงไปเยอะมาก มีการนำไปปลูกข้าวโพดพืชอายุสั้น มีการใช้สารเคมี ป่าไม้ถูกทำลายเป็นจำนวนมาก ก็มีมาตรการนะครับในการป้องกันปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะว่าพี่น้องประชาชนชาวน่านมักไม่ให้ความร่วมมือเลยครับ เรื่องของป่าไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่อยู่ในชนบท นะครับอาจ จะมีนายทุนหนุนหลัง หรือมักจะเข้าไปทำกินโดยที่เจตนาจะไปเข้าไปทำกินเพื่อปลูกข้าวโพด ในสั้นๆก็มี ผลเช่นนี้ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมน่าน ในช่วงระยะหลังนี่รุนแรง เพราะว่าเราไม่มีป่าไม้ ในการที่จะ ชะลอน้ำ ทำให้น้ำไหลด้วยความรุนแรง แล้วก็พัดเอาโคลนตมถล่มเข้ามาตามลำน้ำน่านเป็นผลให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ ถ้าหากว่าเราไม่มีมาตรการหรือไม่ช่วยกันนะครับท่านผู้ฟังครับ ผมว่าอนาคตจังหวัดน่านคงจะต้องวาดรูปต้นไม้ให้ดูกันแล้ว ฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ ฟังรายการนี้อยู่ก็บอกกันเตือนกันว่าพื้นที่ดินเนี่ย ที่เป็นพื้นที่บนภูเขา บนที่สูงเนี่ยครับเป็นพื้นที่เขาอนุรักษ์สงวนห่วงห้าม ไม่ว่าจะเป็นป่าสงวน ไม่ว่าจะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติ อย่าเข้าไปนะครับ ถ้าจับกุมขึ้นมาแล้วก็มาร้องเรียนกัน อย่างนี้เป็นต้น ที่ดินที่มีอยู่ถ้าหากเราพัฒนา ก็สามารถใช้เป็นที่ปลูกเพื่อการเกษตรได้เหลือเฟือครับ ถ้าเราใช้ที่ดินให้เป็น แล้วก็ใช้ความรู้ในการพัฒนาเรื่องการเกษตร เปลี่ยนระบบการปลูกพืชสมัย ไปปลูกยางพาราบ้าง ปลูกกาแฟบ้าง ทำพืชเศรษฐกิจบ้าง ปลูกข้าวโพดก็ได้นะครับ แต่ต้องปลูกในพื้นที่ที่ไม่บุกรุกนั่นเอง เรามีที่ดินเพียงพอครับ เพราะพื้นที่ในจังหวัดน่านเนี่ย เจ็ดล้านไร่ประชากรอยู่ประมาณ สามแสน เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดให้ดี แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันประชาคมหมู่บ้านเข้มแข็งนะครับ ก็สามารถจะป้องกันได้ อันนี้เป็นเรื่องของเอ่อการดูแลเรื่องที่ดิน ส่วนอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่าการจัดรูปที่ดินในเขตชุมชน อันนี้เรารับความร่วมมือจากองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นเรียกว่าไจก้านะครับ มันเรียกทับศัพท์นะครับ เจ ไอ ซี เอ ก็เรียกว่าไจก้า องค์กรนี้ก็ให้การสนับสนุนด้านวิชาการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาในพื้นที่ประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ผู้แทนไจก้าก็มีมิสเตอร์เคนอิจิไอโต มิสเตอร์ชิเนชิอาอิอาโอกินะครับ แล้วก็มีอายุมิเฮมเกียอติกุลนะครับ เป็นชาวญี่ปุ่นได้มาพบผม แล้วก็มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องความก้าวหน้าของการจัดรูปที่ดิน ซึ่งขณะนี้จังหวัดน่านของเราก็ทำการจัดรูปที่ดินตามแนวคิดเพื่อให้นำเอาที่ดินของเอกชนนะครับ มาจัดรูปสมัยให้สวยงาม มีการจัดระบบถนนสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาบริการสาธารณะคล้ายๆเป็นบ้านจัดสรรแต่เป็นที่ดินของเอกชนนะครับ โดยที่ดินทุกรายจะต้องเสียสละที่ดินของตนเป็นพื้นที่ส่วนกลาง แล้วก็ทางกรมโยธาธิการกับทางใจกล้าเขาจะมาช่วยในการออกแบบถนนทางเข้านะครับ ซึ่งโครงการจัดรูปที่ดินนั้นประสบความสำเร็จมากในประเทศญี่ปุ่น เขาสามารถที่จะจัดในเขตพื้นที่